สวัสดีครับ วันนี้ร้าน homefilm นะครับจะมาแนะนำการติดฟิล์มกระจกนะครับ ในส่วนของฟิล์มกระจกนะครับ ในกล่องก็จะมีในส่วนของตัวเนื้อฟิล์มกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเนื้อฟิล์มกระจกนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นทิชชู่เปียกนะครับ ก็คือตัวนี้ผมแกะออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการติดกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นทิชชู่แห้งนะครับผมก็ไว้เช็ดนะครับ เรามาเริ่มติดกันเลยดีกว่า ตัวนี้โมเดลจะเป็น Zenfone ห้านะครับของผมเองนะครับ อันดับแรกเราก็เอาทิชชู่เปียกนะครับ เช็ดลงไปก่อนนะฮะให้สะอาดนะครับ ดูว่ามีฝุ่นมีอะไรไหม แล้วเราก็ใช้ทิชชู่แห้งนะครับ เช็ดซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็สังเกตดูว่ามีรอยฝุ่นรอยอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเช็คแล้วว่าไม่มีแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนของกระจกนะครับ อันนี้จะเป็นที่ว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะฮะต้องลอกออกก่อนนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมลอกออกเลยนะปึ๊บเนี่ยฮะลอกออกนะครับอ่าแล้วเราก็ทิ้งไป ส่วนวิธีติดนะครับ เราก็กะให้พอดีนะครับ ว่าตัวฟิล์มจะอยู่ตรงไหนนะฮะอันนี้เลยผมกะนะ เสร็จปุ๊บ วางลงไปเบาๆก่อนนะครับ ดูว่าให้มันตรงไหม อย่างนี้นะครับ ถ้าตรงแล้ว แตะตรงกลางเลยครับ จะไล่ฟองอากาศไปเองเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ไล่ฟองอากาศไปเองปึ๊บเนี่ยฮะ แค่นี้ครับ ฟิล์มกระจกนะฮะ เราก็ใช้ทิชชู่เปียกนะครับ เช็ดซ้ำไปอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะครับปึ๊บเราก็เช็ดให้หมดเลยครับ ฟองอากาศตรงไหนมีเราก็ถูๆโดยใช้ทิชชู่แห้งนะฮะ เช็ดให้หมดเลยนะครับ ตัว Zenfone เราก็จะได้ที่สวยงามนะฮะนี่เลยเสร็จแล้วฮะอืมพอดีปุ๊บ พอดีเป๊ะ ติดไม่ยากเห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อร้าน homefilm ได้เลยนะครับ ติดง่ายมากนะครับผม ขอบคุณนะครับ